Traffic Channel T V Online.
Today's story.
มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย สถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษม ร่วมกับคณะกรรมการกกตรและที่ปรึกษาคณะกรรมการกกตรสนเพชรเกษม จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในงานมีการจัดกิจกรรมแจกของเล่นมากมาย พร้อมกับทุนการศึกษา
ครับก็สำหรับการจัดงานวันเด็กในวันนี้ของสถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษมนั้นนะครับ เราก็จะมีวัตถุประสงค์เนี่ยครับก็คือได้มีการจัดงานเพื่อสร้างความสนุกสนานนะครับ ให้กับเด็กๆในชุมชนนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เราก็ยังมีการมอบทุนการศึกษานะครับ ให้กับข้าการบุตรข้าการตำรวจนะครับซึ่งทั้งหมดแล้วนะครับเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับเป็นบุตรข้าการตำรวจประมาณแปดสิบเก้าคนนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมี ที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือบุตรข้าการตำรวจที่เสียชีวิตครับซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สน.เพชรเกษมนะครับ และยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะครับ เราก็มีการมอบทุนการศึกษาให้นะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่นบุตรของดาบวีระนะครับ ซึ่งได้เสียชีวิต เราก็เชิญน้องเข้ามารับทุนการศึกษานะครับ ซึ่งทุนการศึกษานั้นก็จะเป็นระดับประถมอนุบาลนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่มัธยมกับมหาลัยนะครับ สองพัน บาทนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนนะครับ ก็คือกกตรและที่ปรึกษานะครับ นอกจากนั้นแล้วเด็กๆในชุมชนนะครับ เรายังมีการออกร้านนะครับ ให้ทานนะครับจำนวนสิบกว่าร้านนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนและภาคการตำรวจนะครับ รวมทั้งนะครับมีของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจักรยานตุ๊กตา เด็กๆทุกคนที่มาร่วมงานจะต้องมีข้าวของติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วก็มีการมอบรางวัลนะครับเป็นหางบัตรนะครับ เป็นทุนการศึกษาเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อสร้างความสุขนะครับ แล้วก็ตอบแทนชุมชนไปในตัวนะครับ ที่ช่วยกันรักษาความปลอดภัยนะครับเจ้าที่ตำรวจเองนะครับในการรักษาความปลอดภัยวันนี้นะครับ เนื่องจากสถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษมนั้นอยู่บริเวณใกล้ กับ คลองภาษีเจริญนะครับเราก็ได้มีจัดเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำนะครับรวมทั้งการรักษาความปลอดภัยทางน้ำมาไว้นะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนบุตรหลานนะครับที่มาร่วมงานนะครับให้ดูแลบุตรหลานนะครับเพื่อป้องกันเด็กพลัดหลงได้อย่างดีนะครับก็เป็นการ สนับสนุนนโยบายผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนทุกๆอย่างนะครับและการตอบแทนนะครับบุตรข้าการตำรวจนะครับซึ่ง ค่อนข้างจะมีโอกาสน้อยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงขอบคุณข้าการตำรวจไปในตัวด้วยนะครับในช่วงเที่ยงนะครับ
ในครั้งนี้มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการตำรวจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ คุณศักดิ์ชัย สองหมื่น บาท คุณธัญชนัท สองหมื่น บาท คุณอุดมศักดิ์ หนึ่งหมื่น บาท คุณอุเทน หนึ่งหมื่น บาท คุณวรเศรษฐ์ หนึ่งหมื่น บาท คุณธีรศักดิ์ หนึ่งหมื่น บาท คุณพงศักดิ์ หนึ่งหมื่น บาท คุณนาตชัย หนึ่งหมื่น บาท คุณอิสระ หนึ่งหมื่น บาท คุณทวีศักดิ์ สามหมื่น บาท คุณณัฐวัฒน์ หนึ่งหมื่น บาท คุณสุภรักษ์หรือคุณแบงค์ หนึ่งหมื่น บาท คุณวิพงษ์ หนึ่งหมื่น บาท คุณนิติกรเพชรรัก หนึ่งหมื่น บาท
ขณะนี้นะครับกำลังมอบทุนการศึกษา ให้แก่ลูกหลานนายตำรวจนะครับขณะนี้ก็กำลังขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็กกตร
ที่เป็นชุดตำรวจบางทีบุตรหลานนะครับ เรียนอยู่ต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดนะครับมาไม่ได้
ก็ ผู้ใหญ่ใจดีก็กำลังจะมอบทุนการศึกษาให้
ก็ผู้ปกครองรับแทน
ลูกหลานผู้ปกครองนะครับ เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ขึ้นไปรับ ทุนการศึกษานะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะกกตรแล้วก็ผู้กำกับ
ใหญ่ครับตัวใหญ่คุกเข่าครับนั่งคุกเข่าครับคุกเข่าหน่อยครับ คุกเข่าเดี๋ยวบังบังผู้ใหญ่ครับคุกเข่าลง คุกเข่าดีกว่า นั่งลงเออ คุกเข่า คุกเข่าเรียบร้อยนั่งได้ไหม
โอเค
บันทึกภาพครับอ่าสวยงาม
Traffic Channel T V Online.